พระคาถาเสกผ้าเช็ดหน้า พระคาถาเสกผ้าเช็ดหน้าบทนี้ ไปพบกับใครจะรักใคร่เมตตา พุทธคุณเป็นเลิศทางเมตตาดีนักแล บริกรรมพระคาถาปลุกเสกผ้าเช็ดหน้า ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า Jivhāmadhuraṃ vācaṃ jivhāvanti visitvā saddaṃ sutvā pusuntaraṃ piyāye va piyaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā. เสกพระเวทบทนี้ 108 จบ Sukottimā subhācāro surilāvā pāsado yasassīmā vā cetilo kesaro vā asampito. ให้เสกพระคาถาบทนี้ให้ครบ 108 จบ ท่านว่าพระคาถานี้มีความขลังและคงทน ให้เช็ดหน้าวันหนึ่งจะคงทนอยู่ได้นานถึง 3 วัน ถ้าเช็ดหน้า 3 วันจะอยู่ได้นานถึง 1 เดือน หากเช็ด 1 เดือนจะอยู่คงทนได้นานถึง 1 ปี หรือว่าท่านให้เช็ดหน้าผืนเดิมนี้เช็ด 1 ปีจะอยู่ได้นานถึง 3 ปีเชียวแล